สวัสดีค่ะ ดิฉันสุวรรณีคทาศิลป์นะคะ ฝ่ายการตลาด อำเภอชุมพวง นครราชสีมานะคะ เช่นเดิมค่ะ ช้างเขาแก้ว พลังแห่งช้างเขาแก้ว พิสูจน์ให้ทุกท่านเห็นนะคะ นาแปลงนี้ที่บ้านตะบองนะคะ ที่เคยมาถ่ายครั้งหนึ่งแล้ว แต่ตอนนั้นยังไม่ออกรวงข้าวนะคะ ตอนนี้นะคะ เต็มไปหมดแล้วค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านที่เห็นเนี่ย ด้วยตาท่านเองนะคะ คุณสามารถตัดสินใจได้ และประเมินคุณภาพของช้างเขาแก้วได้ มากน้อยขนาดไหนให้ท่านพิจารณาเองก็แล้วกันค่ะ ดูด้วยตา ถ้าอยากได้จริงต้องลงมือทำซื้อช้างเขาแก้วไปพิสูจน์ด้วยตัวท่านเองนะคะ ไม่รอช้านะคะ พบกับเจ้าของนาแปลงนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายชื่นสร้างไร่ อยู่หมู่สามตำบลโบสถ์อำเภอพิมาย
เป็นยังไงคะช้างเขาแก้วขัดใจไหมวันนี้ปีนี้คือ
ดีหลีกับดีดี
โอ้ยพูดให้ฉันฟังให้
ใส่น้อยๆแต่งามเยอะ
หันหน้ามาดึงเด้อเออนั่นเขาจีได้เห็นดาอ่าคุณภาพช้างเขาแก้วเองนี่พอออกรวงเราเป็นยังไงคะลองพูดให้พี่น้องเขาฟังดู
<laughs> สมบูรณ์ดี
จ้ะ
ไม่มีเม็ดลีบ ออกรวงเสมอ
ค่ะ
ดูสิครับ รวง
ค่ะ
สวยงามไม่ข้าว ไม่มีด่างไม่มีดอน
โอ้สวยงาม
สวยงาม รวงใหญ่
ค่ะ เนี่ยค่ะ นายชื่นบอกให้ดูเอาเองก็แล้วกันนะคะรวงข้าวเต็ม เม็ดเต็ง เสมอ ทุกๆรวง ถือว่าชัดเจน และพอใจ นะคะ ไหนขอคำยืนยันอีกครั้งถ้าคุณภาพขนาดนี้คะแนนเต็มร้อย น้าชื่นจะให้เท่าไรค่ะ
ผมให้ร้อยสิบแล้วครับคะแนนเต็มร้อย
โอ้เอาอีกครั้งค่ะเท่าไรนะ
ให้ร้อยสิบแล้วครับข้าว
โอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะเอายังไงเดี๋ยวจะเกี่ยวมันจะมาอีกเด้อขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ